ก่อนอื่นเราจะไปกันที่สหรัฐอเมริกากันก่อนนะครับกับ โจไบเดนที่ต้องเข้าสู่กระบวนการถอดถอนนะครับที่มาที่ไปอะไรคือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังการเมืองสหรัฐนั้นเริ่มมีสีสันมากขึ้นแล้วนะครับทำไมโจไบเดนถึงถูกสภาคองเกรสสั่งถอดถอนออกจากตำแหน่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในช่วงนี้กับรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับในช่วงเกาะติดเศรษฐกิจครับ
เกาะติดเศรษฐกิจกับดรสมภพมานะรังสรรค์
สนับสนุนโดย ยาแก้ไข้ขาวละออกล่องสีแดง และยาอมแก้ไอประสะมะแว้งซองสีเหลืองบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวารินทร์ครับ
ครับ วันนี้มีข่าวทรัมป์ด้วยนะครับจาก <laughs> ศาลของโคโลราโดที่บอกว่าเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง insurrection การปลุกระดมให้คนลุกฮือเดินไปที่ รัฐสภาที่ Capitol Hill เนี่ยหกมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเขาก็อุทธรณ์ด้วยแต่เอาไบเดนก่อนฮะที่ก็เป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละเรื่องที่ มีการเริ่มกระบวนการถอดถอนเนี่ย นี่คือ dirty politics หรือว่ามันมีมูลมีเหตุครับอาจารย์ครับ
ผมว่าคงทั้งคู่นะครับ <laughs> แต่ว่า dirty politics น่าจะมีน้ำหนักมากกว่านะครับ พอเราก็จะเห็นละเพราะว่าไอ้กระบวนการถอดถอนเนี่ยคงถอดถอนไม่ได้หรอก นะครับเพราะว่าในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่มีการ เข้าสู่กระบวนการ impeachment หรือว่าถอดถอนมาเนี่ยนะฮะ นะครับสองสามคนที่เจอปัญหานี่ไม่เคยมีคนไหนเลยที่ถูกถอดถอนได้นอกเสียจากว่าลาออกเองซะก่อนเช่น ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันนะครับประมาณสักปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ตอนนี้นะฮะนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องไอ้วอเตอร์เกตนะฮะ ส่วนคนอื่นแล้วแอนดรูว์จอห์นสันในปีหนึ่งแปดหกแปดนะครับคนแรกนะฮะ ที่ที่เข้าสู่กระบวนการก็ก็ก็ไม่ผ่านนะครับแต่ว่าอย่างนี้ไม่ผ่านวุฒิสภา
อืม
เพราะว่ามันต้องได้สองในสามของคะแนนเสียงของวุฒิสภาทั้งหมดร้อยคนไงฮะก็คือประมาณสักหกหกหกสิบหกหกสิบเจ็ดคนนะครับถึงจะสามารถที่จะถอดถอนได้แม้ว่าจะผ่านสภา
ครับ
ผู้แทนมาแล้วผ่านเฮาส์มาแล้วนะฮะแต่ว่ามันก็จะไปติดที่ซีเนตนี่แหละ แม้แต่กรณีของบิลคลินตันก็เคยเจอนะฮะนะครับในในในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งนี้นะฮะ
มอนิก้าเลวินสกี้
ก็แบบเดียวกันนะครับครับ
ครับอืม
อ่าแล้วก็คนที่เจอหนักๆนะครับเรียกว่าทำลายประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกาเลยก็คือโดนัลด์ทรัมป์
อืม
เพราะว่าเจอถอดถอนถึงสองครั้งนะครับนะ ในในในประธานาธิบดีคนเดียวกันในช่วงเวลาแค่สี่ปีนี้นะฮะนะครับแต่ว่าก็ไม่ผ่านอีกทั้งทั้งหมดเลยนะครับนะ แต่ไอ้วันนี้มันคงจะไม่ผ่านหรอกนะฮะแต่ว่าแต่ว่า เป็นขบวนการของการใช้ ถ้าเป็นภาษาไทยเราก็คือวิชามารนั่นแหละนะฮะ
อืม
เพื่อเพื่อที่จะมาต่อสู้ค้าคานกันนะครับผมว่าจะดูเดือดมากนะเพราะว่าไอ้ขบวนการถอดถอนตอนนี้มันยังไม่ได้ถอดถอนนะฮะ เพราะว่ามัน เพิ่งจะผ่านกระบวนการมาแล้วสองสามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือการที่ประธานสภาผู้แทนคนที่แล้วก็คือเควินแมคคาร์ธีเนี่ยนะฮะ ได้รับรองว่า จะนำไปสู่การไต่สวนเพื่อนำไปสู่การ การให้มีกระบวนการถอดถอนนะฮะ
อืม
ตั้งแต่วันที่สิบสองกันยาแต่ว่าแมคคาร์ธีก็ไปซะก่อนอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นะฮะและไมค์ทอมสันที่เป็น เป็น House Speaker คนปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาก็สานต่อ
ครับ
นะครับแล้วในที่สุดก็ประสบความสำเร็จเมื่อเดือนวันพุธที่แล้วนี่เองนะฮะนะครับก็คือสามารถโหวตได้ เต็มที่ของทั้งสองพรรคเลย ก็คือฝ่ายรีพับลิกันสองร้อยยี่สิบเอ็ดเสียงในในสภาผู้แทนแล้วก็ ฝ่ายดิโมแครตสองร้อยสิบสองเสียงเนี่ยนะฮะนะครับก็ support กับ against ในการนำไปสู่การมีอะไรครับมี impeachment inquiry นะครับ ยังไม่ใช่การถอดถอนนะฮะก็คือจะต้องนำไปสู่การกระบวนการของการไต่สวนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปซึ่งคงใช้เวลายาวนานมากนะฮะจนถึงปีหน้า ไปไปหลายๆเดือนเลยนะครับนะฮะมันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าขบวนการความตั้งใจจริงก็คงต้องการนำไปสู่การเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมืองนะครับ ในเกมการเลือกตั้งที่สำคัญทุกสี่ปีของสหรัฐอเมริกาก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่เป็นตัวเจ้าปัญหามากนี่คงไม่ใช่ตัวของประธานาธิบดีไบเดนเอง น่าจะเป็นลูกชายก็คือฮันเตอร์ไบเดนนี่แหละโอ้โหตอนนี้เรียกว่าถ้าคุณวารินลองไปรีวิวข้อมูลเกี่ยวกับฮันเตอร์ไบเดนไอ้บทความต่างๆที่เกี่ยวกับไบเดนนี่นะฮะผมว่าอ่านกันเป็นเดือนอาจจะไม่หมดนะฮะในสื่อต่างๆเฉพาะในสหรัฐอเมริกานะครับนะถ้าที่ผมลงลอง
อืม ครับ
เพียงแค่สำนักข่าวเดียวมันหลายสิบชิ้นนะฮะ นะครับเราคิดดูว่าถ้าทุกสำนักข่าวเนี่ยมัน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 ก็คงเป็นหลายๆร้อย ร้อยร้อยชิ้นแหละนะฮะที่จะต้องรีวิวกันนะผมนั่งรีวิวอยู่ก็อยู่หลายวันก็ก็ได้มาแค่บางส่วนแต่ก็ได้เห็นภาพแหละ
อืม
ว่าตัวเจ้าปัญหาจริงๆก็คือกรณีของฮันเตอร์ไบเดน นะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน คนเดียวที่ยังเหลืออยู่ของโจไบเดน นะครับเพราะโจไบเดนเนี่ยมีลูกกับภรรยาคนแรกก็คือนิวล่า ฮันเตอร์นะฮันเตอร์เนี่ยเป็นชื่อของ ชื่อนามสกุลของคุณแม่เขานะ
อืม
คุณแม่ของของตัวตัวฮันเตอร์ไบเดนเองนะครับ
อืม
ก็ก็คุณแม่เสียเสียชีวิตไปก็ก็ก็ได้เอาชื่อเนี่ยมาตั้งเป็นเป็นเป็นชื่อของตัวเองนะ คือครอบครัวนี้ค่อนข้างจะรักกันมาก ถ้าเราดูจากประวัตินะฮะ
อืม
นะครับแม้แต่ลูกสาวของ ฮันเตอร์ไบเดนที่แต่งงานตอนที่ทำให้โจไบเดนไม่สามารถเดินทางมาร่วมประชุมเอเปกบ้านเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ชื่อนาโอมิไบเดน
อืม
แล้วนาโอมินี่เป็นชื่อใครครับก็คือชื่อของน้องสาวของฮันเตอร์ไบเดนซึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์
ยัง อ๋อ
นะครับในปลายปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองนั่นแหละเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านิวล่าไบเดนได้ขับรถใช่ไหมฮะนะครับก็คงจะช่วงช่วงใกล้ๆคริสต์มาสนะฮะแล้วในสุดแล้วเนี่ยก็ถูกรถบรรทุกเนี่ยชน
อืม อืม
นะครับ
อืมอืม
ทั้งหมดที่อยู่บนรถนะครับนอกจากโจไบเดนคนเดียวที่ไม่อยู่อยู่บนรถนะฮะ
อืม
ก็ตัว ตัวของนิวล่า ฮันเตอร์ก็เสียชีวิตแล้วก็นาโอมิไบเดนนะก็คือน้องสาวคนคนเล็กที่ยังแบเบาะอยู่เลยนะตอนนั้นนะฮะนะ
อืม อืม
ก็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 เสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็สองคนที่เหลืออยู่นะครับที่อยู่บนรถนะฮะก็คือบิลไบเดนพี่ชายของฮันเตอร์ไบเดนนะฮะอายุสามขวบนะแล้วก็ฮันเตอร์ไบเดนอายุสองขวบนะฮะฮันเตอร์ไบเดนเองก็กระโหลกร้าวนะฮะ
อืม อืม อืม
และกรณีของบิลไบเดนเองก็ขาหักนะฮะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับและตอนที่ไบเดนโจไบเดนสาบานตนขึ้นทำหน้าที่เป็นวุฒิสภาตอนนั้นเพิ่งจะผ่านชนะเลือกตั้งมาสมัยแรกหยกๆเลย คือโจไบเดนเนี่ยนะฮะเป็นนักการเมืองที่คร่ำวอดมากที่สุดคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา นะครับจนถึงขนาดนี้เขาเป็นนักการเมืองที่เป็นสวหรือว่าเป็นวุฒิสภานะฮะ อายุน้อยที่สุดอันดับที่สองของสหรัฐอเมริกา นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนที่เป็นสวอายุเพียงแค่เพิ่งจะเพิ่งจะเลยสามสิบสามสิบเล็กน้อย นะครับ ในปลายปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองนี่นะฮะนะครับแล้วก็ต้นปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามก็สาบานตนใช่ไหมฮะแล้วยังต้องไปสาบานตนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
อืม อืม
ในข้างๆที่ลูกเนี่ยกำลังพักรักษาตัวอยู่ นะครับ
อืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นโจไบเดนก็เป็นสวต่อเนื่องกันมานะครับ
อืม
จนจนมา ขาดช่วงไปนะฮะของการอยู่ในแวดวงการเมืองโดยตรงก็คือในช่วงที่ โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสี่ปี
อืม
เพราะฉะนั้นโจไบเดนจนถึงบัดนี้อยู่ในวงการเมืองเต็มตัวมาแล้วเนี่ยสี่สิบหกปีเต็มๆนะฮะซึ่งน้อยคนมากในในกระบวนการการเมืองของสหรัฐอเมริกาที่อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้
ครับ ครับ
อย่างที่ว่านี้นะครับนะฮะครับก็แน่นอนการอยู่อย่างยาวนานหมายถึงอะไรครับ บาดแผลมันก็เยอะ
อืม
นะครับและบาดแผลมันเยอะเนี่ยนะครับที่จะเยอะและน่าจะถูกขุดคุ้ยมากเป็นพิเศษ ก็คือในช่วงที่เป็นที่เป็น Vice President
อืม
นะตั้งแต่ตั้งแต่ปีสองพันเก้านี่นะฮะนะครับต้นปีสองพันเก้าเนี่ยนะฮะตอนที่ บารักโอบามาเป็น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 
โอบามา
President เนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับเพราะว่าการไต่สวนเนี่ยมันอยู่ในช่วงนั้นเกือบทั้งหมดเลย นะ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะลูกชายเนี่ย ฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยโอ้โหประวัติดีเขามันสุดๆจริงๆนะครับนะนะไม่ไม่น่าเชื่อว่า ผมไม่คิดว่าลูกชายของประธานาธิบดี ในโลกนี้นะครับที่เป็นข่าวขนาด ขนาดฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยคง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 จะมีน้อยหรือว่าแทบไม่มีเลยยิ่งในสหรัฐอเมริกานี้ไม่มีเลยนะครับ
อืม
เพราะอาชีพเนี่ยโอ้โหแบบเป็นอาชีพที่ อาชีพหลักที่สุดก็คือเป็นล็อบบี้ยิสต์
โอ้
นะครับซึ่งแน่นอนแหละเวลาล็อบบี้ยิสต์มันก็ไปล็อบบี้ยิสต์ใครแหละครับก็คือล็อบบี้ยิสต์นักการเมือง ของสหรัฐอเมริกาเองและคุณพ่อนอกจากเป็นสวมาหลายสิบปีก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยก็ยังเป็นรองประธานาธิบดีอยู่ต้องสี่ปีอยู่ต้องแปดปี
อืม อืม
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมี <laughs> มีอะไรต่อมีอะไรเกิดขึ้น ก็คงจะนำไปสู่การไต่สวนล่ะ เพราะว่าข้อกล่าวหาคืออะไรครับก็บอกว่าระหว่างที่ฮันเตอร์ไบเดน มีคุณพ่อเป็นรองประธานาธิบดีอยู่เนี่ย
อืม
ก็ไปล็อบบี้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับไปเป็นกรรมการบอร์ดของบริษัทน้ำมันที่ยูเครนนะฮะแล้วก็ยังไปร่วมมือกับไอ้ไอ้นักนักธุรกิจทางด้านสายการเงินของจีนนะฮะที่ทำพวกไอ้ private equity fund ทั้งหลายนี่นะฮะเพื่อนำไปสู่การให้ได้รับประโยชน์และถึงขนาดมีการกล่าวหาว่าเนี่ยบางทีได้ชวนพวกคนเหล่านี้ มาทานข้าวกับคุณพ่อของตัวเองในระหว่างที่เป็นรองประธานาธิบดีด้วยนะครับ
อืม
นี่คือข้อกล่าวหานะฮะแต่ว่า evidence จะเป็นยังไงคงต้องว่ากันต่อไปนะครับแต่เรื่องแรกก็คือเอ่อก็คือเอ่ออาชีพหลักก็คือนอก อาชีพหลักจริงๆคือเป็นนักกฎหมาย
อืม
เพราะว่าฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยนะครับจบมาจาก Law Yale Law School
ครับ
คือตระกูลเนี่ยเป็นนักกฎหมายหมดเลยแม้แต่บิลไบเดนที่เสียชีวิตไปเมื่อปี
อืม
สองพันสิบห้า นะครับที่เป็นโรคมะเร็งสมองเนี่ยก็ก็ก็เป็นอัยการประจำ
ครับ
เดลาแวร์ที่ ที่เป็นเป็นรัฐของของครอบครัวนี้เหมือนกันเป็นรัฐที่โจไบเดนเป็นเป็นวุฒิสภาต่อเนื่องกันมานะฮะกับ กับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็กล่าวได้เลยว่าว่าตระกูลที่เป็นตระกูลนักกฎหมายนะครับนะแต่ว่าก็เป็นนักกฎหมายมันก็ทำได้หลายอาชีพแหละแต่อาชีพหลักก็คือก็คือล็อบบี้ยิสต์นะ
อืม
แล้วข้อสำคัญก็คืออะไรครับก็บอกเนี่ย เมื่อตรวจสอบ net worth net worth หรือว่าความมั่งคั่งหรือว่าสินทรัพย์ที่มีอยู่นี่นะฮะ ก็ประกาศได้เลยว่าฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งในบรรดาล็อบบี้ ในสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามีสินทรัพย์
โอ้
net worth ถึงสองร้อยแปดสิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ก็คิดเป็นเงินไทยก็ก็ประมาณสักหมื่นล้านบาทนะฮะนะก็ถือว่าร่ำรวยมากนะฮะนะฮะพอๆกับอีวานกาทรัมป์เลยนะฮะลูกสาวของทรัมป์นะฮะนะครับ
อืม
ก็มีประมาณสักสามร้อยล้านล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ แล้วก็มีรายได้ต่อปีเนี่ยก็บอกว่ามากกว่าสามสิบเอ็ดล้านเหรียญสหรัฐ
ว้าว
นะกรณีของของ ฮันเตอร์ไบเดนเองนะฮะและอาชีพหลักๆก็อย่างที่กล่าวนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาคงมีอาชีพหลักเป็น
อืม
lobbyist แต่ขณะเดียวกันก็เป็น เป็นไอเป็น hedge fund principal ด้วยนะก็คือตั้ง hedge fund ขึ้นมาลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนด้วยต่างๆด้วยนะครับเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความด้วยนะครับและขณะเดียวกันก็ก็มีอาชีพหลายอย่างอ่ะนะฮะ
อืม อืม
เคยทำงานธนาคารด้วยต่างๆด้วยอะไรทั้งหลายนี่นะฮะนะครับแล้วก็แน่นอนเมื่อเป็น
อืม
lobbyist เนี่ยมันก็คงจะ ไม่แคล้วแหละครับนะที่นำไปสู่การที่จะต้องมีข้อมูลมีอะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่า ฝ่ายริพับลิกันเองเนี่ยจะสามารถหาข้อมูลได้มากมายขนาดไหนนะครับนะ แต่ว่า เราดูถึง บทบาทของฮันเตอร์ไบเดนผมว่าเป็นมนุษย์ที่สุดๆจริงๆนะครับ
อืม อืม
เรียกว่ามีความอื้อฉาวเนี่ยไม่เว้นแต่แต่ละช่วงเวลาเลยนะฮะนะครับแม้แต่ในปี สองพันสิบสาม เนี่ยตอนที่เป็นสมัยแรกๆที่โจไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีนะฮะนะครับ ฮันเตอร์ไบเดนก็ได้สมัครก็เป็นทหารเรือ แล้วก็ได้รับนะฮะรับเรียบร้อยเลยนะเป็นทหารเรือนะครับนะแล้วถึงขนาดนะครับถึงขนาดไปสาบานตนในทำเนียบขาวด้วยเพราะพ่อทำงานอยู่เป็นรองประธานาธิบดีอยู่ก็ถือว่าเท่มากนะฮะ
อืม
ก็เข้าไปเป็นทหารเรือได้คงจะตำแหน่งใหญ่โตละนะพอเข้าไปในวัยตอนนั้นก็คงจะสี่สิบสามละทุกวันนี้ฮันเตอร์ไบเดนยังห้าสิบสามใช่ไหมฮะ
อืม อืม
แต่ว่าเข้าไปได้ปั๊บเดียวครับไปตรวจสอบเลือดปรากฏว่ามันไปเจอเชื้อไปเจอโคเคนครับ ในกระแสเลือด ก็เลยถูกไล่ออกทันทีแต่ถูกปลดออกทันทีเลยนะนะครับเพราะว่าฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยเล่นยามาตั้งว่าตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย
โอ้โห
นะครับแล้วก็
นะ
เหล้าจัดมามามาก็คือทั้งเหล้าทั้งทั้งยาเสพติดนะนะและไอ้ตรงเนี้ยก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ในเวลาต่อมานะครับตัวอย่างเช่นเลยครับเขาเพิ่งจะหลุดคดีไปเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานะฮะซึ่งเป็นคดีใหญ่มากนะถ้าเผื่อว่า ผิดแล้วนะครับติดคุกถึงยี่สิบห้าปีนะฮะ ก็คือคดีที่ถูกกล่าวหาว่าระหว่างที่ติดยาเสพติดเนี่ยนะฮะ ไปแอบปลอมแปลงเอกสารเพื่อไปซื้อปืน นะครับ
อืม
ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับถ้าใครติดยาเสพติดแบบเป็นนิสัยนะเป็น
อืม
habitual เอ่อเอ่อ addict เนี่ยนะนะครับคุณไม่สามารถที่จะซื้ออาวุธปืนได้ นะแต่ว่าแต่ว่าฮันเตอร์ไบเดนก็ก็ก็ไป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 ทำกระบวนการต่างๆจนซื้อปืนไม่ได้
อืม
แล้วก็ถูกถูกฟ้องร้องนะถึงสามกระทงด้วยกันนะครับแล้วก็แก้ข้อกล่าวหาเนี่ยเพิ่งจะหลุดไปเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมานี่เองนะฮะไอ้ข้อกล่าวหานี่นะฮะแต่ข้อกล่าวหาที่ใหญ่มากที่ไบฮันเตอร์ไบเดนต้องเผชิญนะฮะในเวลาต่อมานี้
อืม
ถึงหกกระทงด้วยกันนะฮะ ก็คือการหลีกเลี่ยงภาษี
โอ้
แต่ภาษีนะฮะประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะว่าไม่ได้จ่ายภาษีนะฮะแล้วก็ถูกกล่าวหาถูกต่อว่าต่อขานถูกวิพากษ์วิจารณ์มากบอกโอ้โหคุณร่ำรวยขนาดนี้คุณมีเงินมากมายขนาดนี้นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือยนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับนะฮะแล้วทำไมยังยังมาหลีกเลี่ยงภาษีนะครับซึ่งตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการไต่ไต่สวนที่เข้มงวดกวดขันอย่างมากเลยในขณะนี้นะฮะนะครับ ไอ้ทาง ผู้ไต่สวนเองเนี่ยก็ต้องการให้ฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยไปไต่สวนแบบแบบอะไรครับแบบในที่ลับนะฮะไม่เปิดเผย
อืม
แต่ว่าฮันเตอร์ไบเดนไม่ยอมก็บอกว่าถ้าต้องการไต่สวนแล้วต้องไต่สวนต่อต่อ public ให้ public รับรู้ด้วยตอนนี้เราเคยตกลงกันได้ว่าในวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีหน้านี้นะฮะจะมีการไต่สวนแบบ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 ต่อต่อต่อ
อืม เปิดเผย
ต่อสาธารณชนด้วยนะฮะอะไรต่างด้วยนะฮะแต่ว่าไอ้ข้อกล่าวหาเนี่ยก็คือเป็นชนะที่เป็นชนะที่ที่เด่นชัดที่สุดของกรณีของฮันเตอร์ไบเดนเองในขณะนี้ครับ
อืม ซึ่งมันจะกระทบกับตัวไบเดนยังไงอะครับอาจารย์
อ๋อถ้าถ้าเป็นไอ้เรื่องภาษีนี่คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้เรื่องที่ไบเดนถูกกล่าวโจไบเดนถูกกล่าวหาก็คืออะไรครับก็บอกว่ามีการ กล่าวหาว่า ครอบครัวนี้โดยการรู้เห็นของโจไบเดนในสมัยที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ย
อืม อืม
ได้มีการรับเงินต่างๆก็คงค่าค่าล็อบบี้ค่าทั้งหลายเนี่ยค่าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
อืม อืม
ประมาณยี่สิบกว่าล้านเหรียญสหรัฐด้วยกัน นะครับข้อหาหลักๆล่ะนะที่คงจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรมีไอ้
อืม
impeachment inquiry นะฮะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงปีหน้าดีนะฮะนะว่ามันเป็นจริงไหมต่างๆไหมแต่จนถึงขนาดนี้เท่าที่ข่าวคราวที่ออกมาในสื่อของสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ปรากฏหลักฐานนะฮะนะครับแต่แต่ว่ามันก็ก็คงแต่ว่ายังไงก็ตามนี้มันเป็นเกมการเมืองแล้วมันก็คงถูกลากขึ้นมาเพื่ออะไรครับเพื่อให้มัน เกิดการตีฆ้องร้องป่าวกันทุกวัน นะครับเรียกว่า เรียกว่าเป็นกระบวนการของการทำให้บริหารข่าวสารข้อมูลเพื่อช่วงชิงความได้เปรียบในการเมืองล่ะนะครับ
อืม
เรื่องอันนี้ก็คงจะจะเป็นที่ เป็นที่ติดตามอย่างมากมายนะครับนะเพราะว่าเพราะว่าฮันเตอร์ไบเดนเนี่ยมันมีมีโจทย์เยอะเหลือเกิน นะครับ
อืมอืม
นะครับแม้แต่เรื่องส่วนตัวนะเมื่อเมื่อไม่กี่ปีไม่เมื่อสักไม่หลายปีก็ไม่กี่ปีที่แล้วนะฮะ ก็ไป มี affair กับ ก็แดนเซอร์ก็คือสาวนักเต้นระบำเลยนะฮะที่อยู่ที่รัฐอาร์คันซอนามสกุลโรเบิร์ตนะโรเบิร์ตเติม
อืม อืม
S นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าเป็นไงปรากฏว่าไปมีลูกครับ
เอา
ไปมีลูกไปมีลูกนะแล้วไบเดนก็ฮันเตอร์ไบเดนก็ไม่ยอมรับ จนกระทั่ง นะครับสาวคนนั้นก็ไปฟ้องร้อง
อืม
นะไปฟ้องร้องนะว่าว่าเนี่ยเป็นลูกของของฮันเตอร์ไบเดนและในที่สุดก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ กันก็ปรากฏว่าเป็นเป็นลูกจริงๆนะฮะนะก็เลยมีมีลูกกับนอกสมรสกับกับสาวคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยังยังใช้ไอ้นามสกุลโรเบิร์ตมาถึงทุกวันนี้นะฮะนะก็เป็นหลานคนที่เจ็ดของโจไบเดนเพราะโจไบเดนมีหลานอยู่เจ็ดคนนะครับนะ
อืม ครับ
ครับ ครับ
มันก็จะกระทบกับการ ทำแคมเปญของไบเดนคือเปิดช่องให้ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโจมตีได้ตลอดเวลาต่อเนื่องเลยถูกไหมครับ
อันนี้ก็คือการที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็คือเรื่องอะไรครับก็คือแยบกับ เพราะอะไรครับเพราะเพราะโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูกเล่นหนักไงฮะ
อืม
ว่าด้วยว่าด้วยไอ้ไอ้โอ้โหไม่ต้องกี่คดีนะแม้แต่ไอ้ศาลโคโลราโดล่าสุดนี่ใช่ไหมฮะนะเรื่องการรัฐสภาเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยเรื่องการเอาเอกสารไปเป็นเอ่อไปไปไปไว้ที่บ้านเอกสารลับของราชการอะไรอะไรทั้งหลายนี่นะครับนะฮะ
อืม อืม อ่า อ่าอ่า
ก็คดีหลักๆก็ต้องต้องไม่รู้ต้องกี่คดีแต่ว่าคดีย่อยๆต่างๆที่ไปทำไว้เนี่ยปรากฏว่าไม่น่าจะต่ำกว่าเก้าสิบคดี ซึ่งก็คงจะถูกหยิบยกขึ้นมาขุดคุ้ยอย่างหนักในตลอดช่วงปีหน้านี้ก่อนที่จะมีการ มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะฮะนะครับ
อืมอืม
ครับ นี่นี่คือเรื่องหนึ่งแหละแต่อีกเรื่องหนึ่งครับที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน ก็คือว่าถ้าเผื่อว่าฮันเตอร์ไบเดนเกิดผิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจจะผิดโดยที่ไม่เกี่ยวพันกับโจไบเดนโดยตรงอาจจะไม่มีหลักฐานสาวไปได้นะครับว่าว่าโจไบเดนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้องยังไงก็ตามนี่นะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีขบวนการการอภัยโทษหรือว่าการนิรโทษกรรมไงฮะ ซึ่งประธานาธิบดีสามารถทำได้
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ทำอยู่บ่อยๆด้วยได้ด้วยด้วยนะครับนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยเป็นไงมันก็เลยมีการตีปาหน้าใส่โดยนักการเมืองในสหรัฐอเมริกาที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามนะฮะ
ครับ
ว่าไบเดนเนี่ยไม่ควรทำยังไงทำแล้วจะสร้างความเสียหายยังไง
อืม
นะครับตอนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยว่ามันจะมีการพาร์ดอนหรือเปล่าอะไรต่างๆหรือเปล่า
อืมอืมอืม
เพราะไอ้นักการเมืองในอดีตแม้แต่ บิลคลินตันเองก็เคยทำ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าน้องชายของบิลคลินตันคือโรเจอร์คลินตันเนี่ยนะครับ ก็ไปครอบครองไอ้โคเคนนี่แหละยาเสพติดนี่นะฮะแล้วก็ถูกจับนะถูกจับตั้งแต่ก่อนที่ประธานาธิบดีก่อนที่บิลคลินตันจะเป็นประธานาธิบดีนะฮะถูกจับในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบกว่าบิลคลินตันขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในต้นปีหนึ่งเก้าเก้าสามใช่ไหมฮะ
อืม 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 ครับครับ
แต่ก่อนที่บิลคลินตันจะลงจากตำแหน่งในสมัยที่สองเนี่ยก็พาร์ดอนให้น้องชาย
อืม
นะครับก็คือในช่วงระหว่างที่ที่กำลังกำลัง คนใหม่กำลังจะขึ้นมาสาบานตนนะฮะก็คือจอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ยนะฮะนะ
อืม
ก็พาร์ดอนนะฮะก็ตอนนี้มันก็เลยเป็นไงมันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงในสื่อในสหรัฐอเมริกาอย่างมากเลยว่าว่าว่าถ้ามันเกิดผิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
จะพอพาร์ดอนได้ไหมแล้วควรพาร์ดอนหรือไม่ โอ้โหก็เลยก็มีการขุดคุ้ยเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายมีการเป็นสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์คนฝ่ายต่างๆและสัมภาษณ์แม้แต่นักการเมืองในพรรคเดโมแครตเอง เช่นอลิซอลิซาเบธวอร์เรนนะ
อืม
ครับก็ถูกสัมภาษณ์นะว่าถ้าเผื่อว่าเกิด มีปัญหาผิดและเข้าคุกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นโทษหนักนะไอ้หนีภาษีเนี่ย
อืม
คุณ ลองเดาดูว่าต้องติดคุกกี่ปีครับ
โอ้กี่สิบปีครับอาจารย์
สิบเจ็ดปีครับ
ว้าวอืม
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่ไบเดนจะพาร์ดอนเนี่ยผมว่า เกือบจะได้แน่เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ลูกชายนี่นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพราะลูกพ่อลูกคู่นี้ผูกพันกันมากนะฮะ
อืม อืม
พูดถูกเลยนะ เมื่อไม่นานมาเนี่ยไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยนะครับโจไบเดนยังไปให้สัมภาษณ์ในสื่อสื่อหนึ่งนะฮะพูดถึงลูกชาย
อืม
นะครับ
อืม
ว่าว่าว่า โจไบเดนไม่เชื่อเป็นอันขาดว่าลูกชายนี่ทำผิด
อืม
นะครับและข้อสำคัญคืออะไรครับเขาบอกเนี่ยลูกชายของตัวเองเนี่ย
อืม
มีพฤติกรรมดีกว่าตัวเองด้วยซ้ำไป
อืม
จะไปกล่าวหาลูกชายเขาได้ยังไงนะฮะนะครับ
อืม อืม
และข้อสำคัญครับ ฮันเตอร์ไบเดนได้เขียนไอ้ memo ออกมาเล่มหนึ่งนะฮะนะครับ
อืม
แล้วก็ไปที่รู้จักกันไปที่เออแล้วก็ได้ได้พูดถึงพ่อ
อืม
ว่าพ่อได้บอกว่าลูกก็คือฮันเตอร์ไบเดนลูกชายคนเดียวที่ยังเหลืออยู่นี่นะฮะ
อืม
อ่าเพราะว่าบิลไบเดนเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งสมองไปตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมฮะพี่ชายของของฮันเตอร์ไบเดนนี่นะฮะ
ครับ
ที่รอดมาจากอุบัติเหตุครั้งนั้นครั้งนั้นด้วยกันเนี่ยนะฮะเป็นไงครับก็บอกเนี่ย
อืม
เหมือน heart ก็คือหัวใจ ก็บอกฮันเตอร์ไบเดนคือ
อืม
heart ของของของโจไบเดนนะนะครับ
อืมอืม
ก็บอกว่าในโลกนี้นะครับ
กล่องกล่องดวงใจ
กล่องดวงใจใช่ใช่ ก็แล้วก็ฮันเตอร์ไบเดนก็ก็เขียนใน memo ต่อนะเขาบอกว่าในโลกเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าจะมีความรักของใครในโลกเนี่ย แนบแน่นเหมือนกับตัวเองกับบิลไบเดน <laughs> ที่มี ที่ที่ได้รับจากพ่อหรือว่าพ่อที่รักลูก
อืม อืม
ทั้งสองคนนี้เป็นอย่างมากนี่นะฮะนะครับ
อืม
แต่นั้นเมื่อปีที่แล้วเป็นไงครับมันก็เลยทำให้เกิดกระบวนการของการตีปลาหน้าไตขึ้นมา บอกไอ้คุณถ้าเผื่อมันผิดแล้วคุณจะคุณจะพาดอนได้ไหม
อืม
และถ้าเผื่อจะพาดอนคุณจะไปพาพาดอนในช่วงไหนถึงจะไม่เสียคะแนนเสียง
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณไปพาดอนก่อนในระหว่างที่กำลังต่อสู้ เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยคุณเสียคะแนนเสียงแน่นอน
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าส่วนใหญ่ของการไปสัมภาษณ์ คนต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งฝ่ายรีพับลิกันแล้วทั้งฝ่ายพับลิกนี่นะฮะ ส่วนใหญ่มักจะเห็นว่าไบเดนมีความผิด ทั้งพ่อทั้งลูกนะฮะนะครับ
อืม อืมอืม
ก็คือ public ขนาดนี้คอยไปดังเห็นว่าเออพ่อลูกคู่เนี่ยน่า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 จะมีมูล
อืม
นะครับฉะนั้นพอไปกินแล้วยังไปพาดอนในระหว่างที่
อืม
ก่อนเลือกตั้งเนี่ยเกิดเรื่องแน่นอน
เสร็จเลยอืม
นะ คำถามนี้ว่าแล้วถ้าจะพาดอนจะพาดอนในช่วงไหน ก็บอกว่า จะพาดอนก็ต่อเมื่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีในต้น
ผ่านไปแล้ว
ได้ผ่านพ้นไปแล้วเพราะมันยังดำรงตำแหน่งต่อต้องร่วมร่วมสามเดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะจะคนใหม่จะขึ้นมาเนี่ยคนใหม่จะขึ้นมาในวันที่ยี่สิบมกราใช่ไหมฮะ
ใช่ ยี่สิบมกราใช่ครับ
ครับครับ
อืม
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเวลาต้องต้องสองเดือนกว่า
สองเดือนน่ะสองเดือน
สองเดือนกว่าก็บอกถ้าถ้าจะ
อืม
pardon pardon ในช่วงนี้นี่แหละเพราะอะไรครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับไม่ว่าโจไบเดนชนะหรือแพ้เนี่ยมันน่าจะ pardon pardon ในทั้งคู่เพราะโจไบเดนก็จะไม่ไม่ห่วงแล้วไงเพราะว่ามันเป็นสมัยสุดท้ายแล้วที่จะดำรงตำแหน่งได้ใช่ไหมฮะ
อืม ใช่
คือแม้แต่ตัวเองลงจากตำแหน่งแต่แพ้เกิดว่าแพ้ทรัมป์ถ้าทรัมป์เป็นคู่แข่งขึ้นมานี่นะฮะ
ก็
ก็สามารถพาร์ดอนได้
ก็ผ่านได้
แต่ แต่คำถามมีว่าเขาจะดึงไอ้คดีนี้ไปถึงช่วงนั้นได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าถ้าเผื่อว่าดึงไปไม่ถึงแล้วมันก็ต้องเข้าคุกก่อนไง
อืม
นะครับจะได้เรื่องเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่โอ้โหมายิ่งไปโหมกระแสขึ้นมาในสหรัฐอเมริกาสร้างความสนใจขึ้นมาในอเมริกาอย่างมากมายในขณะนี้
อ่า
จากบทบาทฮันเตอร์ไบเดนเองเพราะว่ายิ่งกับโจไบเดนอีกนะฮะนะครับ
<laughs> ครับ สนุกดีฮะ
ครับ
Dirty Politics ของสหรัฐนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากนะครับสำหรับ
ครับ ครับยินดีครับครับ
การวิเคราะห์ในวันนี้นะครับอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นะครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมเราพักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันกับดรอาร์มตั้งนิรันดรครับ